ภาพจากวงจรปิดขณะที่จ่าสิบตำรวจจิรายุวงบุปผาอายุ 33 ปีนะครับตำแหน่งผู้บังคับหมู่งานป้องกันและปราบปรามสภ.เมืองสมุทรสงครามคว้าตัวน้องผู้หญิงนะครับเป็นนักเรียนเนาะที่รีบวิ่งข้ามถนนบริเวณทางม้าลายหน้าโรงเรียนครับเป็นจังหวะที่รถเก๋งสีขาวคันนี้ครับคือไม่ได้หยุดนะเพื่อจะให้คนข้ามแล้วคือเหมือนก่อนหน้านี้หยุดด้วยนะหยุดแล้วก็เหมือนกับ จะไปแล้วแต่ตอนจังหวะที่น้องเขาจะวิ่งผ่านมาเนี่ยคือไม่ได้หยุดไม่รู้เหมือนกันยังไงนะฮะแต่น้องเขาก็เหมือนจะมาไวเหมือนกันนะครับก่อนที่ทางคุณตำรวจเนี่ยคว้าตัวน้องผู้หญิงไว้เพื่อไม่ให้โดนรถเนี่ยชนนะครับแล้วหลังจากนั้นก็มีการนะเรียกรถคันนี้เข้าข้างทางว่ากล่าวตักเตือนเรื่องที่ขับรถว่าจะต้องดูสัญญาณมือของตำรวจด้วยนะเพราะว่าตำรวจเนี่ยยังไม่ได้ให้สัญญาณว่าจะไปได้เลยนะครับเพราะว่าคุณตำรวจอาจจะมองอีกทางแล้วว่าเอ้ยมีเด็กกำลังจะมาให้จอดรอก่อนอย่าเพิ่งเห็นว่าแบบรถมันโล่งแล้วเขาข้ามกันจะหมดแล้วแล้วรถจะออกตัวเลยยังไม่ได้นะครับเพราะว่ามีเจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่เห็นไหมเขายังไม่ได้ให้สัญญาณมือว่าจะไปได้เลยมีเด็กพุ่งมาก็เนี่ยยังดีที่ว่าคนขับเนี่ยก็เข้าใจได้ขอโทษนะครับก่อนที่ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยจะปล่อยรถคันดังกล่าวไปไม่ได้มีการดำเนินคดีหรือว่าลงโทษอะไรแต่อย่างใดนะครับ